เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กองทัพภาคที่2แล้วนะครับแล้วก็ชัดเจนครับผมเห็นด้วยแล้วก็สนับสนุนการดำเนินการของกระทรวงกลาโหมแล้วก็เหล่าทัพในเรื่องนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังดำเนินการมาโดยตลอดณนะตอนนี้ก็ต้องถือว่าหยุด จนกว่าจะมีความชัดเจนแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องต้องตะเบียนว่าผมก็จะแจ้งไปยังกระทรวงกลาโหมและกระทรวงต่างประเทศว่าต้องทําตามสิ่งที่ประเทศไทยต้องการเท่า,านั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ทําให้ความเป็นปฏิปักษ์ที่เราคิดว่ามันจะลดลงไปต่อภายความต่อความมั่นคงของชาติมันไม่ได้ลดเมื่อมันไม่ได้ลดเราก็ดําเนินการอะไรน,นอกเหนือจากนี้ไม่ได้นะครับครับทุกอย่างต้องหยุดครับนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมให้ทางท่านรัฐมนตรีกระลาโหมและกองทัพนะครับได้ออกมาชี้แจงกับผู้สื่อข่าวสิ่งที่ผมยืนยันกับท่านไปแล้วก็คือว่าท่านว่าไปเลยผมอยู่กับท่านผมตามท่านทุกอย่าง